สำหรับชาว AMD นะครับอาจจะได้บอกลา DDR4 ในช่วงปลายปีนี้แล้วนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มใหม่อย่าง AM5 เนี่ยกำลังจะเข้ามาให้เราได้ใช้กันนะครับรวมไปถึง CPU รุ่นใหม่อย่าง AMD Ryzen 7000 Series ที่ใช้ codename ว่า Raphael นะครับเขาจะมาพร้อมการสนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ๆมาเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PCI Express 5.0 หรือว่าจะเป็น DDR5 ก็ตามนะครับและก็ดูเหมือนว่า AMD เองจะไม่ย้อนกลับไปที่ DDR4 อีกแล้วนะครับคงจะเหลือแต่แพลตฟอร์มเก่าที่ใช้ร่วมกันนั่นเองแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามชมกันครับ คงต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับ CPU AMD แล้วก็แพลตฟอร์ม AM4 หรือว่า AM4 นะฮะอายุอานามเขาก็ไม่ได้น้อยแล้วก้าวมาสู่ปีนี้ก็น่าจะปีที่ 5 ที่ 6 แล้วนะครับเขาเริ่มต้นตั้งแต่ CPU AMD Ryzen รุ่นแรกนะครับก็ยังเป็น AM4 โดยที่รองรับ PCI Express 3.0 แล้วก็ไล่มาจนเป็น PCI Express 4.0 นะครับเรียกว่าทันสมัยก่อนใครมาตลอดนะครับและมาถึงปัจจุบันนะครับก็เป็น CPU รุ่นใหม่ล่าสุดเลยอย่าง AMD Ryzen 7 5800 X3D นะครับที่เป็น 3D Cache นะที่ AMD ใส่เข้ามาเพื่อให้คอเกมสามารถเล่นเกมได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นโดยสิ่งต่างๆที่ผมได้พูดไปนะครับนั่นก็กำลังหมายถึงว่า AMD เนี่ยเขากำลังจะโยกเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะครับจาก AM4 ซึ่งใช้มาหลายปีดีดักนะครับจะก้าวเข้าสู่ AM5 แล้วแต่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับชิปเซตกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามีความสำคัญอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงเป็นแพลตฟอร์ม AM5 นั่นเองนะครับสำหรับในช่วงแรกนะครับก็คาดว่า AMD เนี่ยเขาจะวางตัวชิปเซตที่เป็นรุ่นพี่อย่าง X670 เอาไว้ก่อนแล้วก็ทยอยรุ่นน้องแล้วก็รุ่นเล็กลงมานะครับอย่าง B650 แล้วก็ A620 ซึ่งคาดว่านะเพราะว่าเขามีข่าวออกมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในชิปเซตรุ่นน้องสุดด้วยแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าอะไรแต่ในกระแสนะครับอย่างที่เราได้รู้กันก็คือ AMD ที่เป็น Ryzen 7000 Series ที่ใช้ codename ว่า Raphael เนี่ยคือมี controller เฉพาะ DDR5 เท่านั้นนะครับซึ่งจะนำมาใช้เป็นรุ่นเล็กสุดกับตัวเมนบอร์ดรุ่นล่างสุดเนี่ยก็น่าจะเป็น DDR5 เช่นกันนะครับเพราะว่าไม่มีข่าวเลยว่าจะเป็น DDR4 นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวแต่สิ่งที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับชิปเซ็ต AMD X670 นี้นะครับเขาว่ากันว่ามันจะมาพร้อมกับการเป็น Dual Chip นะครับหรือว่าการใช้ชิปเซตที่แบ่งแยกกันอยู่นะครับในการที่จะควบคุมอุปกรณ์ I/O ต่างๆเพื่อให้เกิดแบนด์วิดท์ที่กว้างขึ้นแล้วก็การควบคุมการทำงานที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ว่าน่าจะมีแค่ชิปเซตเดียวนะครับชิปเซตอื่นยังเป็นแบบ single chip เหมือนกันนะฮะ โดยในรายละเอียดคร่าวๆนะครับของ Dual Chipset ที่ AdminKor ได้มานะครับน่าจะเป็นการแบ่งส่วนกันจากหลักๆนะครับที่เป็น I/O เนี่ยรวมมาอยู่ในชิปเดียวนะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อเข้ากับ CPU โดยตรงอีกส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น controller หรือว่า PCI Express ก็ตามนะครับ การทำแบบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการแบ่งนะครับช่องทางอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ I/O ที่มีความเร็วสูงความเร็วต่ำเนี่ยแยกการทำงานออกจากกันนะครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่ 100%นะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูกันอีกทีว่าผังของ Layout นะครับที่เป็นชิปเซตเนี่ยที่มันจะออกมาในวันข้างหน้าของ X670 เนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรครับ ถัดมาเป็นข้อมูลนะครับสำหรับชิปเซต AMD B650 ซึ่งเป็นรุ่นน้องนั่นเองนะครับสำหรับชิปเซตรุ่นนี้จะเป็นแบบ Single Chipset แบบเดียวกับที่เคยผ่านๆมานั่นเอง เพียงแต่ว่านะครับเขาบอกว่ารองรับการทำงาน PCI Express 4.0 แต่บางกระแสข่าวนะครับเขาบอกว่ารองรับ PCI Express 5.0 ด้วย อันนี้จะสามารถใช้งานร่วมกับ CPU AMD Ryzen 7000 ที่เป็น Raphael บางรุ่นได้นะ แสดงว่าอาจจะมีการแยกย่อยในส่วนของ CPU นะครับ แล้วก็คาดการณ์กันว่านะครับสำหรับชิปเซตรุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับ PCI Express 4.0 8 เลนนั่นเองนะครับ โดยแบ่งออกเป็น 4 เลนสำหรับ SSD แบบ M2 แล้วก็ 4 เลนเป็นอุปกรณ์ที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SATA หรือว่า USB ก็ตาม อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับชิปเซตรุ่นที่ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องของชิปเซตนะฮะสำหรับ X670 เองที่เขาบอกว่าออกมาเป็น Dual Chipset เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาแบบ North Bridge South Bridge แบบสมัยก่อนนะที่เราเคยเห็น ซึ่งคนที่ย้อนกลับไปสัก 8 ปีหรือ 10 ปีเนี่ยเขาจะได้เห็นเมนบอร์ดที่มันเป็น2ชิปเซตนั่นเองก็คือมี North Bridge กับ South Bridge แต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะ AMD เขาไม่ได้ทำแบบนั้น เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวชิปเซตตัวเดียวแหละ แต่ด้านในเนี่ยแบ่งการทำงานของเป็นอาจจะเป็น stack หรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับการออกแบบแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าการออกแบบแล้วก็ผังที่ออกมาเนี่ยรวมถึงตัวเมนบอร์ดที่ออกมาจริงๆเนี่ยมันจะออกมาในหน้าตายังไงนะครับ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนั่นแหละว่าเราจะได้ตัวช่องทางของ PCI Express สูงขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามีการเชื่อมต่ออุปกรณ์มากขึ้นแค่ไหนนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CPU รุ่นใหม่หรือว่า RAM DDR5 นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง DDR5 เนี่ยมันมีผลอย่างมากเลยนะเวลานี้นะครับ เพราะว่าเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเทียบกันในแง่ของความจุแล้วก็ความเร็วนะฮะตอนนี้ DDR5 ยังไงก็ราคาสูงกว่า DDR4 เนี่ยร่วมเท่าตัวเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็ทำให้นะครับคนที่จะจัดสเปคก็อาจจะต้องคิดหนักหน่อย และที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันนะฮะเอานับถึงช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่เกินครึ่งปี 2565 เนี่ยจีนก็อยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะครับ ซึ่งก็ทำให้supply chain ต่างๆ ที่มันอยู่บน DDR5 เนี่ยมันเริ่มขาดแคลนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ IC หรือว่าในชุดของ Power Management ที่ถูกยัดเข้าไปใน RAM DDR5 แล้วนะครับ นั่นก็ทำให้เกิดปัญหาที่จะเรียกว่าการขาดแคลน RAM นะครับ โดยที่ผู้ใช้เองเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับว่าในช่วงปลายปีนะครับ ถ้าเกิด CPU รุ่นใหม่ AMD Ryzen 7000 นี้ออกมาเนี่ย มันจะมีผลกระทบมากแค่ไหนสำหรับคนที่จะใช้ตัว RAM DDR5 พวกนี้ครับ และมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ AMD เองก็ต้อง strong มากๆนะครับ ถ้าจะก้าวไปสู่แพลตฟอร์มที่เป็น DDR5 อย่างเต็มตัว เพราะว่าคู่แข่งเองนะครับ อย่าง Intel Gen 12 เนี่ยเขาก็มีแพลตฟอร์มที่รองรับ DDR4 อยู่ด้วยนะครับ นั่นก็ทำให้ผู้ใช้เองอาจจะต้องคิดสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะไปที่ความสดใหม่เลย หรือว่ายังรองรับในส่วนของ DDR4 แล้วใช้งานไปแบบราคาประหยัดก่อนหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า AMD เองอาจจะต้องรอแพลตฟอร์มนะครับที่รุ่นรองลงมานะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าตัว AMD Zen 4 นะครับที่กำลังจะออกมาในช่วงกลางปีนี้นะใช้ DDR4 แล้วก็เป็น CPU รุ่นใหม่หรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ AMD เองเขาก็ยังทิ้งไพ่เด็ดไว้ เพราะว่าตัวชิปเซตเองนะครับเขาทั้งรุ่นบนรุ่นล่างรุ่นกลางเนี่ยเขาก็รองรับการปรับแต่งแล้วก็ overclock ได้ด้วยนะครับ ทางคู่แข่งเองเนี่ยก็จะมีแค่ชิปเซตรุ่นท็อปนะครับหรือว่ารุ่นใหญ่สุดเนี่ยที่รองรับการปรับแต่งนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องราวของ CPU รุ่นใหม่กันดีกว่านะครับ ถ้าใครได้เห็น roadmap นะครับ ซึ่งเป็นกราฟิกที่ห้อยท้ายเอาไว้ในช่วงต้นปีนะครับ ที่มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า CPU AMD เองนะครับเขาก็ถูก plan เอาไว้ 3 จุดด้วยกันนะครับ ก็คือ 3 part ด้วยกันช่วงต้นปีนะครับ แล้วก็มีกลางปีอีกนะครับ แล้วก็ปลายปีนั่นเอง เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละจุดนะครับผมสำหรับในปัจจุบันเนี่ยรุ่นล่าสุดอย่างที่เราได้เห็นนะครับ ก็จะเป็น AMD Ryzen 7 5800 X3D นะครับ ซึ่งเป็น CPU ที่เรียกว่ามาพร้อมกับ 3D Cache นะครับ ที่ช่วยให้การเล่นเกมหรือว่าเกมเมอร์เนี่ยเล่นได้ไหลลื่นยิ่งขึ้นด้วยการ stack นะครับในส่วนของตัว Cache แล้วก็ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับทำให้การไหลเวียนของข้อมูลเนี่ยทำได้ดีนะครับ bandwidth ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมาะกับการเล่นเกมนะครับ และขยับมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นคือ AMD รุ่นใหม่นะครับที่เป็น Zen 4 6 นาโนเมตรนะครับซึ่งกำลังจะก้าวเข้ามาในช่วงกลางปีนี้ ซึ่งก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าจะเป็นตัว 4,000 หรือว่า 5,000 ซีรีส์รุ่นใหม่หรือเปล่านะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องติดตามกันดู และสุดท้ายนะครับในช่วงปลายปีนะครับก็จะปีในส่วนของ CPU รุ่นใหม่อย่าง AMD Ryzen 7000 Series ที่ใช้ codename ว่า Raphael ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในแพลตฟอร์มของ AM5 รุ่นนี้นะครับ และจากภาพนะที่เราให้ดูตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า CPU ที่เป็น AM5 รุ่นใหม่นะครับ มันก็จะหน้าตาเนี่ยจะคล้ายเดิมเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรมากเพียงแต่มีหยักมีส่วนตัดส่วนแหว่งอะไรนะใส่เข้าไปนะครับ ให้มันดูมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น CPU ตัวจริงหรือเปล่านะ แต่การเปลี่ยนแปลงนะครับที่เราคาดหวังนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือการที่ AMD นะครับอาจจะเปลี่ยนจาก PGA นะครับก็คือเป็น pin เนี่ยที่อยู่บน CPU เนี่ยย้ายไปเป็น LGA นะครับซึ่งอยู่บน mainboard นั่นเอง โดยใช้ซ็อกเก็ตที่เรียกว่า 1781 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่า pin เนี่ยมันจะถูกใช้ไป เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ามันถูกย้ายไปบน mainboard นะครับซึ่งถ้าย้ายไปบน mainboard คล้ายกับของ Intel เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นข่าวดีของใครหลายคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคยแกะ Heat Sink จาก CPU AMD นะครับแล้ว CPU ติดมาด้วยพึ่งนะฮะเห็นหลายเคสเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยให้ปัญหาเหล่านี้ลดน้อยลงนั่นเองครับ แล้วก็มีข้อมูลหลุดข้อมูลรั่วออกมานะครับสำหรับ CPU AMD Ryzen 7000 Series นะครับเอาออกมาให้เห็นข้อมูลคร่าวๆหรืออาจจะเป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวมินก็ค่อยมาวิเคราะห์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับโดย CPU ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับประกอบไปด้วย CPU AMD Ryzen 7600 ครับซึ่งจะมีทั้งที่เป็น X แล้วก็ non X ต่อท้ายมาด้วยนะครับมาพร้อมกับการทำงานแบบ 6 core หรือว่า 8 core โดยมีค่า TDP อยู่ที่ 65 วัตต์นะครับและอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็น AMD Ryzen 7900X ครับทำงานในแบบ 12 core 24 thread มีค่า TDP อยู่ที่ 105 วัตต์ครับและรุ่นสุดท้ายนะครับที่ได้ข้อมูลมาก็คือ AMD Ryzen 7950X นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับการทำงาน 16 core 32 thread มีค่า TDP อยู่ที่ 170 วัตต์ครับรุ่นนี้จะเป็นเรือธงนะครับสำหรับเหล่า hardcore gamer นั่นเองโดยที่มีสัญญาณนาฬิกามากกว่า5 GHz นะครับและมีการอ้างอิงมาด้วยนะครับว่าเขาจะใส่ GPU มาบน CPU รุ่นนี้อีกด้วยนะครับอันนี้ก็ 50-50 นะฮะอย่าเพิ่งไปฟังเต็มหูแล้วกันครับ มาถึงในเรื่องของราคากันบ้างนะครับเพราะว่าใครจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่อาจจะต้องคิดหนักๆเลยนะครับกับเรื่องของราคาต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่จะประกอบคอมใหม่นะครับแล้วเปลี่ยนเป็น DDR5 ก็นึกถึงฝั่งคู่แข่งตอนที่ออกมาแรกๆนะฮะแล้วเราเห็นราคา DDR5 เป็นยังไงบ้างครับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ CPU AMD รุ่นใหม่รุ่นนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาคาดกันดีกว่านะครับเราจะใช้ตัวเซตที่เป็น AMD Ryzen 7 5800 XTD นะฮะเอามาจัดสเปครวมๆกันนะครับเพราะตีว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับในส่วนของ CPU รุ่นใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อดูจากราคานะครับ 82,000 บาทนี้แล้วนะครับก็เรามาดูเซตของตัว AMD AM5 นะครับที่เป็นการคาดการณ์ของตัวจัดสเปคใหม่ละกันนะฮะสำหรับคนที่จะซื้อแบบยกเซตเลยนะฮะอันนี้ก็เริ่มต้นกันที่นะครับตัว RAM DDR5 เนี่ยมันคาดการณ์กันนะว่ามันอาจจะราคาเท่าเดิมก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะลดลงซึ่งอาจจะไม่มากนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะเวลาที่คุณจะจัดเซต AM5 ในช่วงแรกเนี่ย ตีคร่าวๆนะครับ CPU เนี่ยอาจจะ ราคาไปใกล้เคียงอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 บาทก็คือเราบวกจาก CPU รุ่นเดิมที่เป็นราคาณปัจจุบันนะครับบวกกับ RAM DDR5 5200 32 GB ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทนะครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆอาจจะใช้แบบเหมือนเดิมเลยหรือว่าใช้การ์ดจอในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับงบประมาณเนี่ยถ้าดูแล้วมันจะสูงขึ้นอีกราวๆ 8,000 ถึง 9,000 บาทนะครับโดยเมื่อรวมกับเมนบอร์ดที่อาจจะสูงกว่าในช่วง แรกๆนะก็คือราคาก็จะเป็นปกตินะพอเปิดตัวมาใหม่ราคาก็จะไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะครับก็น่าจะทำให้จบเซตนี้อยู่ที่ประมาณ 90,000 บาทนะครับผมซึ่งก็ตรงนี้นะครับก็ทำให้คนที่กำลังจะจัดสเปคนะครับก็ต้องมาดูกันอีกครั้งครับว่าถ้าคุณต้องการที่จะใช้ DDR5 นะครับแล้วก็ใช้สเปคประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกับณปัจจุบันนะยังไม่ถึงครึ่งปีดีนะครับ เพิ่มไปอีกประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทเนี่ยคุณโอเคไหมกับสเปคที่มันแรงขึ้นดีขึ้นนะครับหรือว่าถ้าคุณคิดว่าตัวสเปคที่เป็น DDR4 มันยังตอบโจทย์คุณได้โดยใช้ CPU AMD ที่เป็น Zen 4 รุ่นใหม่ที่กำลังจะออกมาในช่วงกลางปีนี้ใช้ได้อยู่ก็แล้วแต่นะครับก็คืออันนี้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบแล้วก็งบประมาณที่คุณใช้เลยครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับให้คนที่กำลังจะคิดจะประกอบคอมใหม่ในช่วงปลายปีนี้นะครับได้ตัดสินใจกันโดยเฉพาะยิ่งคนที่ชื่นชอบ CPU AMD นะครับก็จะได้มีข้อมูลในการที่จะช่วยในการตัดสินใจของคุณนะครับว่าจะเลือกเปลี่ยนไปเป็น DDR5 เลยไหมหรือว่ายังใช้ DDR4 ดีหรือว่าจะไปดูคู่แข่งนะครับว่าตอนนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างซึ่งเราก็จะพยายามรวบรวมข้อมูลมาให้คุณได้รู้จักได้สัมผัสกันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เทรนด์ใหม่นะครับที่แอดมินก็เอามาอัปเดตกันนะครับส่วนครั้งหน้าจะมีเทรนด์อะไรเนี่ยก็ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินก็แล้วก็ Channel NBS ด้วยนะครั้งหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ